มาทางนี้ครับ ใครที่มองหา All New Yaris Ativ ราคาดีๆ ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งอยากได้ปีใหม่ไมล์น้อย วันนี้คลิปนี้ตอบโจทย์แน่นอน All New Yaris Ativ ปี ยี่สิบสาม ไมล์ สี่หมื่น ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย คุณผู้ชมครับ ผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย เท่านั้นกับสีเทาดำแบบนี้ รถบ้านแท้มือเดียว ตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบ ผมไล่เรียงให้ดูว่าคุ้มแบบไหนในราคาเท่านี้ผ่อนเท่านี้ไปชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่เป็น เอฟ ซี บริษัทเพชรยนต์อยู่นะครับ วันนี้พบกับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะฮะ และแน่นอนครับ เจอผมนะฮะ เจอรถขนาด B segment หรือว่ารถ Eco Car นะฮะชำนาญมากนะครับ และคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยน่าใช้นะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าขับดีมากสำหรับตัว New Yaris Ativ นะครับ เดี๋ยวพามาชมกันในคลิปนี้นะครับ ใครที่สนใจนะ เดี๋ยวแจ้งข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับ ดอกเบี้ยตอนนี้นะฮะ เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้เริ่มต้นที่ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับ หรือถ้าเป็นข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชี แล้วก็มีประกันสังคมนะครับ เอาแบบเริ่มต้นไปก่อนเลยนะ สองจุดเจ็ดเก้า ถ้าเครดิตดีเหลือแค่ สองจุดสองเก้า นะครับ ไม่ได้แย่เลยนะฮะ ประกันเครื่องเกียร์ให้อีก หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตร แต่จริงๆแล้วนะฮะ คันนี้ อ่าเขาเรียกว่า warranty ศูนย์เนี่ย มันยังมีเหลืออยู่เลยด้วยซ้ำนะครับ ผมแถมประกันเครื่องเกียร์เข้าไปอีก หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตร เข้าศูนย์โตโยต้าเช่นเดียวกันนะครับ ต้องเรียกว่าคุ้มค่ามากนะครับ กับ New Yaris Ativ ครับ คันนี้ได้มาเป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport นะปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ต้องบอกว่า ตัวสปอร์ตเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นรุ่นประหยัดเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ ข้อดีคืออะไรรู้ไหมฮะข้อดีคือถ้าใครมองหารถที่ขับดีๆนะช่วงล่างแน่นๆนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะในเรื่องของการขับเลี้ยวนะครับนุ่มหมุนสบายนะครับแล้วก็ต้องการปีใหม่ๆไม่น้อยๆคันนี้น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของราคาด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันนะฮะว่าสเปครถคันนี้นะครับเบื้องต้นพื้นฐานเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของเราไหมกับราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อย ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า เครดิตดี สองจุดสองเก้า ไปชมครับ ด้านหน้าก่อนเลย อันดับแรกนะครับตัว New Yaris Ativ นะฮะไฟหน้าเนี่ยเขาจะได้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนถึงตัวท็อปสุดเลย จะได้เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับเป็น full แบบ แอล อี ดี เลยนะก็ถือว่า ให้มาค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับกับรูปโฉมที่ทันสมัยนะฮะไอ้หน้าจะตัดแบบนี้แหละนะปัจจุบันเนี่ยรถหลายๆรุ่นเลยนะต่อให้เป็นแบรนด์ที่ที่เป็นแบรนด์คู่แข่งนะครับก็จะออกมาหน้าตตัดเช่นเดียวกันนะครับก็ตามยุคตามสมัยกันไปนะครับล้อแม็กฮะได้มาเป็นของเดิมโรงงานนะครับจะเป็นอลอย สิบหก นิ้วนะครับเป็น two-tone ปัดเงาแบบนี้สวยๆยังคงเป็นดิสหน้าหลังดรัมเบรกอยู่นะครับยังคงไม่ให้ดิสเบรกสี่ล้อมานะครับอันนั้นเป็นอาจจะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่ทางโตโยต้ากักไว้นะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับใช้ได้ต่อให้เป็นดิสเบรกคู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรกนะฮะระยะเบรกก็ต่างกันนิดเดียวนะครับไม่ถึงสองเมตรไม่เดี๋ยวเรียกว่าไม่ถึงสองเมตรเลยไม่ถึงเมตรด้วยซ้ำนะครับสำหรับดิสหน้าหลังดรัมนะฮะแต่ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส เสริมแรงเบรก บี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี ช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะฮะคันนี้มีให้ครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับอ่ะดูสีรอบคันก่อน นะครับสีคันนี้ได้มาเป็นสีเทาดำนะสีเทาดำเนี่ยก็หลายคนชื่นชอบอยู่แล้วนะฮะในเรื่องของสีเทาดำนะครับก็เป็นสีที่ไม่สว่างเกินไปนะฮะไม่ดำสนิทจนเกินไปจนกลางคืนมองไม่เห็นนะกันศาสตร์ติดตั้งมาให้เรียบร้อยหมดแล้วกระจกยังคงเป็นเดิมโตโยต้าทุกบานตั้งแต่บานหน้ารถมาเลย นะครับก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาในราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน แล้วฟรีดาวน์เนี่ยเราผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเองนะครับถามว่า รุ่นอื่นมีไหมตัว Smart นะฮะตัวรองท็อปหรือว่าตัวท็อปสุดพรีเมียม luxury ทั้งหลายนะหรือว่าพรีเมียมผมก็มีนะครับแต่วันนี้ที่เอาคันนี้มาให้ดูนะเพราะว่าอยากให้ใครที่สนใจตัว Yaris ATIV เนี่ยแต่อยากผ่อนไม่หนักเกินไปนะฮะ เจ็ดพันเก้าร้อย นะแบบฟรีดาวน์นะครับคันนี้น่าจะเหมาะสมนะครับด้านหลัง ไฟท้าย เขาได้มาเป็น แอล อี ดี นะครับได้เป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะโลโก้ Yaris โลโก้ Toyota นะทุกอย่างอยู่ครบถ้วนนะครับแล้วก็ด้านล่างสุดเนี่ยจะมี diffuser ตามสไตล์ของตัวรถเนี่ยติดตั้งมาให้นะครับค่อนข้างจะสวยนะฮะในเรื่องของรูปโฉมภายนอกพูดง่ายๆคือ เอาตรงนะ ถ้าเราไม่ไปบอกเขาว่าเอ้ยคันนี้ตัวเริ่มต้นไม่มีใครดูออกฮะว่าเป็นตัวท็อปหรือเป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับตัว Yaris ATIV จริงหน้าตาก็เหมือนกันหมดเลยทีนี้มันมันจะขึ้นอยู่แค่ภายในแค่นั้นเองนะว่าภายในเนี่ยเราพอใจหรือเปล่าที่ที่จะใช้แบบนี้นะครับเพราะว่าต้องพูดตรงๆว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้ออปชันอะไรมาเพิ่มเติมมากมายนักแต่เราไปเสริมเติมแต่งเองได้แบบไหนมาชมมาชมนี่มานะครับ ภายในนะครับผมเริ่มจากเบาะด้านหลังก่อนนะฮะส่วนตัวเบาะนะครับอันดับแรกเลยตัวเบาะเขาได้มาเป็นเบาะผ้านะครับถามว่าดีไหมนุ่มครับนั่งสบายนะแต่ถ้าใครซีเรียสอยากได้เป็นเบาะหนังนะครับคุณผู้ชมเสียเงิน หกพัน บาทเนี่ย รอบคันเป็นเบาะหนังได้เลยเพิ่มเติมแค่ หกพัน บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อตัวรองท็อปหรือตัวท็อปสุดที่เป็นเบาะหนังแล้วนะครับจากราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน คันนี้ตัวเริ่มต้นตัวรองท็อปจะไป ห้าแสนละ ห้าแสน กว่าแล้วสำหรับตัวท็อปสุดนะครับก็ถือว่าเรา save เงินไปอีกเป็นแสนสำหรับเบาะหนังเพิ่มแค่ หกพัน เนาะตรงนี้ไปอีกหนึ่งไปอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่น่าเล่นทีนี้มาดูด้านหน้า นะครับด้านหน้า เบาะก็คงเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมนะเพราะเบาะรอบคันยังไงก็ต้องเป็นเบาะผ้าอยู่แล้วนะหลังเป็นผ้าหน้าต้องเป็นผ้านะไม่มีหลังเป็นผ้าหน้าเป็นหนังแน่นอนนะครับได้มันเป็นทรงสปอร์ตนั่งสบายนะผมขออนุญาตเลยแล้วกัน ค่อนข้างจะให้เขาเรียกว่าฟิตตัวได้ดีนะครับไม่แบบว่าไม่นั่งไม่เมื่อยนะครับส่วนจอตรงกลางเนี่ยเขามีจอมาให้นะฮะแต่ตรงนี้ต้องบอกว่ามันมีตัวเริ่มต้นเนี่ยมันไม่มีกล้องหลังมาให้นะครับตรงนี้เราติดเพิ่มเติมได้พันสองพันเราจะเปลี่ยนจอไปเลยก็ได้เพราะว่าตัวจอของรถเองนะครับไม่ได้ให้สเปคมาที่แบบว่า ล้ำสมัยมากนะเพราะทุกวันนี้จอ Android เนี่ยเราผลิตออกมาเนี่ยมันมันมันแรงกว่าตัวที่ติดติดของรถอยู่แล้วนะครับตรงนี้เราไปเพิ่มเงินเอานิดหน่อยหลักพันเนาะได้เป็นจอ Android เปลี่ยนใหม่มีกล้องถอยมีกล้องอะไรมาให้เรียบร้อยตรงนี้ก็น่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้ทุกวันนี้มีเยอะแยะละนะอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ผมบอกว่าเราซื้อรถในราคาประหยัดแต่ออปชั่นเติมอ่ะเราเติมไม่รวมรวมแล้วไม่ถึงหมื่นแต่เราได้สเปคคล้ายๆแบบว่าตัวรองท็อปไปใช้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดตัวรองท็อปเนี่ยคุณผู้ชมจะเสีย สี่แสนปลายหรือว่า ห้าแสน ต้นเนาะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับไมล์แค่ สี่หมื่น โลพวงมาลัยนะฮะเขาจะเป็นยูรีเทน นะครับยังไม่ใช่หุ้มหนังมาให้นะแต่สมัยนี้คืออะไรคุณผู้ชมครับสมัยนี้ไอตัวครอบ อ่าพวงมาลัยอ่ะ Shopee อ่ะคุณผู้ชมไม่กี่ร้อยเองเอาแบบลายที่เราสวยเราชอบเลยพวงมาลัยเป็น multifunction อยู่แล้วแค่นั้นเองจบเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะครับไฟหน้าเนาะ Follow me home มีให้ปุ่ม push start นะครับแอร์เป็นออโต้หมดแล้วที่สำคัญคือแอร์แบ็กรอบคันเนี่ยเจ็ดใบนะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ยให้มันแน่นแน่นอนนะฮะแต่ในเรื่องของตัวออปชั่นฟังก์ชันเสริมต่างๆอาจจะไม่ได้ยัดเข้ามาให้แบบตัวรองท็อปหรือว่าตัวท็อปสุด เป็นทางเลือกให้เราไปเพิ่มเติมเองซึ่งถ้าเพิ่มเติมเองแน่นอนว่าราคาถูกกว่าตัวรองท็อปหรือว่าตัวท็อปแน่นะครับวัสดุภายในครับคล้ายๆกันทุกรุ่นนะตัวคอนโซลหน้านะฮะก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับแล้วก็มีตกแต่งด้วยที่เป็นหนังอ่าเป็น soft touch ตรงนี้แค่นี้เอง นะครับจะเป็นรุ่นรองท็อปหรือเป็นตัวท็อปสุดเหมือนกันเลยในเรื่องของวัสดุนะครับอาจจะตกแต่งด้วยหนังเพิ่มขึ้นดูที่แผงประตูนะฮะแผงประตูเนี่ยตัว ตัวเริ่มต้นเนี่ยนะฮะมันจะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะไอ้ตรงที่จับเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวรองท็อปหรือว่าตัวท็อปเนี่ยเขาอาจจะให้หนังมาให้อ่าแค่นั้นเองนะครับที่แตกต่างซึ่งเราได้ใช้ไหมมีความจำเป็นไหมในความเป็นจริงแล้วอ่ะที่เราจะไปเสียเงินห้าแสนกว่าเพื่อจะซื้อตัวท็อปเพื่อเอาไอ้ตัวนี้ที่เป็นเบาะหนังผมมองว่าไม่จำเป็นนะฮะ ผมถึงบอกว่าวันนี้คลิปนี้คันนี้เนี่ยผมมาเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของใครที่อยากได้ราคาที่ดีๆแต่ได้โฉมใหม่ไปใช้ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อย เนี่ยตอบโจทย์นะครับเดี๋ยวพาไปดูหน้าห้องเครื่อง อ่ะมา หน้าห้องเครื่องนะครับมาดูหน้าห้องเครื่องกันบ้างความเดิมความสเปคของรถหน้าห้องเครื่อง นี่ ปึ๊บนะครับเปิดฝาให้ดูนะครับเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ละตัวใหม่ของตัว เอ ที เลยนะครับปกติ เอ ที เขาใช้ สาม เอ็น อาร์ เอฟ เค อี นะครับอันนี้ก็จะเพิ่มแรงม้ามาให้นะครับเป็น Dual วี วี ที ไอ อี นะครับเป็นเก้าสิบสี่แรงม้าซึ่งไม่มียาริสตัวไหนที่ใช้เครื่องยนต์เก้าสิบสี่แรงม้ามีเฉพาะตัว All New เอ ที เท่านั้นนะครับเป็นเก้าสิบสี่แรงม้าและตอบสนองได้ดีขึ้นกว่าเดิมขับสนุกมากกว่าเดิมช่วงล่างเป็น ที เอ็น จี เอ นะครับ ที เอ็น จี เอ คืออะไรคือแพลตฟอร์มการผลิตใหม่ของทางโตโยต้านะครับทำให้จุดสูงถ่วงด้านล่างเนี่ยต่ำลงนะครับฐานล้อกว้างขึ้นนะทำให้ขับสนุกขับนุ่มแล้วก็พวงมาลัยระบบ handling เนี่ยจัดมาใหม่นะครับพวงมาลัยนี่หมุนมือเดียวนิ้วเดียวเนี่ยได้เลยสบายๆดูห้องเครื่องความสะอาดสะอ้านนะครับ แห้งสนิทไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมนะครับรถปียี่สิบสามไมล์สี่หมื่นโลนะฮะต้องอ่า warranty ศูนย์เนี่ยยังเหลือนะเพราะว่าโตต้าเนี่ย warranty ศูนย์ห้าปีนะครับปัจจุบันปียี่สิบห้า warranty ศูนย์ก็นู่นอ่ะปียี่สิบเจ็ดถึงจะหมดนะครับแล้วผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรนะฮะก็คุ้มแน่นอนนะครับในราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน และฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับใครที่สนใจอยู่เบอร์โทรติดต่อหน้าคลิปนะติดต่อมาได้เลยนะครับอยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาถามแอดมินถ้าอยากเจอผมติดต่อเข้ามาแล้วก็บอกว่าขอคุยกับผู้จัดการบิวนะครับเดี๋ยวผมพาดูรถให้นะไม่ยากคันนี้ก็มีหนึ่งคันแต่ถามว่านอกจากคันนี้มีอีกไหมมีเยอะ นะครับ เอ ที ผมมีอีกเยอะ อันนี้แค่ soft ๆเริ่มต้นเอามาให้ดูก่อนเป็นทางเลือกที่ใครอยากผ่อนถูกอยากได้ราคาถูกนะครับแต่ถ้าใครมีงบอยากได้ตัว smart อยากได้ตัวพรีเมียมหรือว่า premium luxury ผมมีครบตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนถึงตัวท็อปสุดนะฮะฝากไว้แค่นี้นะฮะสำหรับวันนี้คันนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ เป็นอีกหนึ่งรุ่นด้วยที่น่าสนใจนะครับใครที่อยากได้ปีใหม่ๆไม่น้อยๆเพชรยนต์มีเยอะนะครับติดต่อผมมาครับเบอร์โทรตามมุมล่างหน้าคลิปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ